สบายดีพี่น้อง พบกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พอสิมาบ่ทันแล้วแซ่บอยู่ บ่เฮ้ย ได้เตียงใหม่พี่น้องเอ้ยไปแก่มาเมื่อวานนี่ แจ้งเกิด เอาอีน่ะบ่กินบ่
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
สบาย สบายพี่น้อง
เอา ลูกอะ โอ้ย
ตำหุ่งตอนเที่ยง
พักเลยสะ
บ่ไม่พัง
ผักหมูเนี่ย
ผักบงเดี๋ยวบ่
เราไปเก็บละ
ครับไปเก็บมา
เออ รับไปเก็บแล้ว
สบายดีป่ะลุง
อืม
สบายดีป่ะลุง
กล่องคือมัวว่ะ
อืม
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย น้องเคยก็บ่มักใส่เสื้อ
ฮ้อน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 
ห่อนแห้งเอาคือฝนสิตก
ฮ้อนแห้งเหรอ
กล้องเป็นยังวะโอ้ไหน
ก้าว่าจักแสนเหรอ
เอาละ
หยัง
ไปมัน
เดี๋ยวยับไปดูเดี๋ยวป้าเสียมุมใหม่นี่ ให้ลุงยับไปทางนะ
5-6 แสนอยู่แล้ว
เอาไปเอา
จะสิไปทางมักเดียวมักเดียวยับไป
มีเงิน
อร่อยนะ
แสนได้
ลูกก็ยับไปอีกให้มันวิทย์
มีเงินแต่4 แสนก็บ่ไป
อืมแนวมันได้เหยคันสิบ่ไปหอดพุ่นมันก็บ่มีแล้ว
ผักบง ผักบงก็มีแหละพี่น้องมาแหละยับไปเจ้าน่ะโอ้ย
อ๋อ
ยับไปผูกให้ลูกยับไปมันเห็นนั่น
น้ำอร่อย
กินแต่หมูซุ่มแซวแมวโพงพี่น้อง
ตำหุ่งพี่น้อง
สวัสดี พี่น้อง
บ่เฒ่าว่าบ่เฒ่าว่านายยังมาชูมือมือ เอาว่านะ เอาไปลงครับ
ไป
บ่เฒ่าเนาะ
พายอีพวกไอ้ลุงนะ บลุงไปตำหุงสุรกิน
อืมกินขนาดนี้
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตัวนี้มันชุบเลยค่ะ
อียังสุกนะ
มาเกลือนะ มันใส่อยู่นั่น
คักและนางสม
อืม
กูเลยกินยังกับท้องบุดีเจ็บท้อง ขออนุญาตไปเลย
เจ้าบอกกินมื้อลูก
อาบน้ำว่านนี่เพื่อสิได้ออกมา
อืม
จับเวลาน่ะ1 ชั่วโมง
นั่งเลยนี่ก็
ก่อนอาบน้ำล้างอาบน้ำอ้าโธ่ล้างบ่นี่นะ
อืม อืม
บ่ล้างบ่นี่ลูก
เออ
มาไม่เปลี่ยนน้ำให้มาดูน้ำทางล้างนะ
มาก็มากิน
มันล้างแต่เฮิงเลย
พักเลยอิ่ม
มีแต่นายมาเขือ
กันโตบอล
แม่
กันโตบ่ใส่นี่ตำมันก็บ่กินเนาะ
แม่
เขาสิไปซื้อเครื่องรถเครื่องล่างพี่น้อง เขาจมหมูมีเงินอยู่
ตัวใหญ่นะไม่เฮาเด้อ
เขาอยากได้เงินนะมาพี่น้อง
แม่
เขาอยากได้ออกเพื่อพร้อมเลยเนี่ยเลย
หืม
มันมีเงินครับ
ตัวใหญ่ไม่เฮาเด้อ
เขาสิแปลงรถแปลงราง
ซื้อรถจ้ะ
เด้อ
แม่เบิ่งก่อนเออมันไปส่งก่อน
ฮ้อนๆฝนสิตกมาเนี่ย
แม่ไปส่งก่อน
อืมทำนี่ซื้อมาให้เฮาเด้อ
อืม
มาสุ่มตำบ่เผ็ด
อืมเอาให้บุฟเฟ่ต์เพื่อดึงหน่อยแล้ว
บ่อยากแซ่บปานใด
กูว่าแซ่บอยู่ได้
มันบ่อยากเผ็ดนี่แหละ
ฮัลโหลแซ่บแซ่บ
มันเผ็ดจัง
ใส่หัวผักเทียมมาจนหึน
มันหอม
ฮัลโหลฮัลโหลหอม
กูเหลือหึน
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่นี่
พอตำถึงสมุงกูบ่มักแต่หัวผักเทียมหลายใส่กิ่มหนึ่งพ่อเพื่อบ่ใส่ก็ได้กูน่ะ
อืม
อืม
บ่เคยบ่ไปกินกูนะกูว่าหอมนะ
บักสูงใส่จนหึนเลยเนาะ
ถ้ากินซื่อๆเขายังกินได้กระเทียมอ่ะ
เออกินอยู่มันหัก มันหึนอะไรเนี่ย
พอพอ
บ่มักยิงตามผู้มักพี่น้อง
อืม
กูชัวแซ่บเลย
แซ่บอยู่มันหักกูอยากกินผักโขเทียม
ถ้ากูจำมึง
เอาอีกบ่ อืม
เอาขอเธอหน่อยลูก อันยกมือมือกุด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 
ชุดนักก่อนน็อตบ่ลายดอกมือบ่มีเงิน เดี๋ยวจะช่วงมาจอดกันมองนี่มันหย่อยอ่ะ
อีถาวไว้ย่อยบ่
ที่เขาก็ปุกเกียมันหย่อยอันก่อนก็ปุกเกียกันแล้ว ที่เขากันได้เดินทางกันบ่น้อย จอดตากแดดทำมันน้อยที่ มันก่อนมันหย่อยอยู่เทิง
จดนำ
อืม
น้ำมันนัวได้แซ่บอะ
น้องเคยตำมือนี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นลุงตำ ที่มือน้องเคย ไปลงคลิปมาเลยไปถ่ายบ่ทันเขาเจ้า
อืมอืม เอาอีก
ไปอยู่เอาข่าวใช้น้ำแน่
อืมยังแห้งทุกคนเนี่ยเอาเฮ็ดนี่นะ แล้วเอาเฮ็ดโล
แม่
พอเฮ็ด
หนูยังอยากอยู่
ก็จะมาปีออกแล้วก็เฮ็ดอันแบบเฮ็ดแล้วเฮ็ดปวงนะเฮ็ดสามันนะน้อยแต่ปลานะ
อยากให้ทำกินด้วย
ทำมึงเนาะ
เอาไว้ ล้างมือใส่พร้อมจะบ่
ซื้ออันปลาทูมาไว้นี่เด้อ
จังหวะเนาะ
คันมันอันนั้นน่ะบ่เอา คันน้ำก้อนมันออกเบิดน่ะบ่เอาให้บ่กูซื้อมาแล้วมันเน่า
อืม
อ๋อ
มันเหลือแล้วกูบอก
คันมันแข็งๆแล้วเอา ซื้อมาก่อนยังบ่มีเงินหา
อืม
อันสิฝากกะ
มันคือมาไหวเลย
กูบ่มีเงิน
อืม
คันบ่ได้ปลาทูก็เอาไข่มาเด้อ
นี่มันมาห้องประตู
พอแล้วพอเด้อ
อันน่ะมักเล่นตัวนี้มันก็บ่อันนั้นเนาะซู กูลืมบอก มักเล่นน้อยในมันสุกหมากหนึ่ง
อืม
บ่ละ
เอาไปบีบต่อซะ
อืมเหรอ
พอเนาะ พอเนาะ
ซื้ออันนั้นไม่เส้นปลาทูนะ
อืม
มักเล่น เยี่ยมแดงสุกเละๆรส ร้านอะไรปลาทูมักเล่นน่ะ
อืม
ตัวนี้มันสุกมักเล่นน้อยอันมักเล่นใหญ่นั่น นางสม
จากมาตก
อ่ะผักบง
ใจ มันตักใจกี่มันไง
สดลุงสด
มื้อนี้เจ้าใครกับบ่ลงสวนมัน ใครก็มีเวียกไปโลด เพิ่นหมู่ก็ไปเวียก
อยากให้กระบไทยมันได้นะ
อีมันกับเห็ดมัน
เอาเข้ามาเอาเข้าเนี่ยเข้ามา
เอามองนั่งมุมเขานะ
นี่บ่ อันนี้บ่
บ่ลงชวนมันกับไทยเลยตะกะ
ให้เหรอเออ ให้นี่
เราไปมากับช่อง
ให้เหรอ
ก็ว่าสิไปชื่อคำเนี่ยคือปลามันจำ
ว่า
เอาชิ้นไก่เนี่ย
อืม
ขาวใส่น้ำนิดนึง
เคยแม่จะบ่ซื้อมาว่าของกินเนาะ เราไปทางใดบ่
ชื่ออยู่แล้วมีสมุดมักซื้อแนวแม่นั่น
กินลูกกิน
เราไปทางตลาดเนาะ
อันพอเท่าอัน กุดนั้นเราก็มักซื้อคือกันได้กิน ก่อน อันแนวมันมีตัวอันเขามักว่ะ มีแนวเขามัก
ถึงเข้าไปมีทางตลาดว่ะ
ว่าถ้าเกิดเขาไม่มากถ้าเกิดซื้อกันแล้ว
ก็สิไปทางตลาดอยู่บ่
เฮ็ดอีแม่น
อ๋อหนัง ตกตก
โทรถามมาเบิ่งว่าเราสิมาหรือ
กินข้าวจะว่ามาแล้วจ้ะ
บ่
ถามเราซื้อยังมาก็จะไปบักช่องมัน ซื้อนี่กินมา
บ่ต้องถามบ่ต้องบอกให้ไปบ่ต้อง แล้วสู้ยังมา เอาไปปักซองแล้วบ่ซื้อ
อย่าเฮ้
ซื้อมาโลดแล้วบ่
กูลุงงอขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยเลย
ข่อยคือบ่ได้หอนบ่ ข่อยคือธรรมดาอยู่
กูก็ว่าธรรมดาอยู่
ห่อนนะ
หักฮ้อนก็ฮ้อนได้เห็นบ่มื้อน่ะตั้งแต่ปรับฮ้อนก็ฮ้อนจนสิตายกูก็
ตักมาให้อีกแน่
ดูเสือบ่ได้รถถึงมัน
บ่มีบ่ละ
ตก
นั่นคือน้อยจ้ะ ง่ายฟ้าเขาอ่ะ
มาเอามามา อยากจะหนักไปไง
อ้าวพ้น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  ตายมาหน่อยมึงอ่ะ
ได้ไปไป ตีนเตะแล้วนะ
เตื้อยเตื้อยอยู่โอ้ยเผื่อสิฮอดมาตายก่อน อะไรวะ หมูเอ้ย
เรื่องข้าวนี่
สมคือไปสดให้มันเปื้อนหลายบ่อนแต่มากินอยู่บ่อนเดียวกันพี่
มันบ่เปื้อน
จักหลีกออกไปเห็นยังบ่
ตกนะ
เอามาสดอยู่นี่มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
ใจ
บ่อยากเป็นไดพี่น้องตำหุ่ง พอสุ่มกินกะซีหวานกับพออีหมูเนาะกินก็กินเหยียดแข้งเหยียดขาโอ้ย
บ่เหลือมันได้มันกูบ่ได้
ใส่จอกนะกินน้ำนะกินน้ำเนี่ยพักกันหยกจอกละหยกตุกละเหียนใส่จอกตัวบี้แน่
ตกอ๋อ
เดี๋ยวเจ๊โหลดเจ้าดิเกือบบักเดียวเอาไป
เอาเนี่ย
มันว่ามันเก็บเอามันว่ามันเก็บเอาก็เห็นอยู่ในเตียง
เก็บเอาใช้
ก็ยังไว้แล้วคันบ่ทันมันก็เอาไปเลยยังวะ
เอานะ เอานี่ เอาตับเอาเลือดนี่เนาะ
เออเอาตับมาแล้วเอาตับนะ
อืม เออเลือดนี่ เอาตำหุ่งนี่บ่
เออจะบีไทยมาไหวเลย
อืม
เงินบ่มีอ่ะ
ซื้อยังในเหมือน
ตก
บีไทยให้ได้ตัวมันสำคัญแตกตู้
ก็ซื้อบีไทยคู่หนึง กับลิ้นตรงนึง
คู่เขาได้บีไทยนะสู
เอาแน่ เอาแน่นี่เอาแน่
คู่ละเช้า
สาพันหรือสาบาท
เช้าพัน
ลงมา
เจ้าบ่าวไปย่อถ่วมหัวหมดแล้ว
อืม
ซื้อเบื้องหันจีนเนี่ย
เกี่ยงแซะพี่น้อง
ฮ้อนเหรอฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน
อำลาพระจากพี่น้องเอ้ย เกี่ยงกล้องเฮามัวโอ้ยลูก กล้องเฮามัวบัวโอ้ยลูกก็จะเบิ่งนะแม่ป้าป้าป้าแม่ลาคลิปมา